อันแรกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคืออะไรก็คือภาษีที่เรียกเก็บจากผู้มีเงินได้นะคะซึ่งเป็นบุคคลทั่วไป ก็คือเก็บจากพวกเรานั่นแหละนะคะแล้วภาษีเงินได้คำว่าผู้มีเงินได้หรือผู้มีรายได้ตรงนี้ค่ะใครบ้างที่จัดว่าเป็นผู้มีรายได้ แล้วต้องทำหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะเราสามารถไปดูข้อมูลตรงนี้ได้จากประมวลรัษฎากรในมาตรา 40 มาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากรจะบอกถึง นะคะผู้มีเงินได้ว่าใครบ้างที่ต้องทำหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ในมาตรา 40 ได้จำแนกรายได้ของผู้มีเงินได้ออกเป็น ทั้งหมด 8 ประเภทด้วยกัน 8 ประเภทด้วยกันนะคะโดยในมาตรา 40 วงเล็บ 1 บอกว่า ผู้มีเงินได้อย่างแรกคือผู้มีเงินได้ที่เกิดจากการขายแรงงานนั่นก็คือใครก็ตามที่มีเงินเดือนค่าจ้างเบี้ยเลี้ยงโบนัสเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะคะคนเหล่านี้ต้องมีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหมดเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่เราถ้าเกษียณอายุแล้วแต่มีรายได้จากบำเหน็จบำนาญท่านก็ต้องยื่นเสียภาษีนะคะส่วนในมาตรา 40 วงเล็บ 2 บอกว่าผู้ที่มีเงินได้คือผู้ที่มีเงินอันเนื่องมาจากตำแหน่งงานที่ทำคุณทำงานในตำแหน่งผู้บริหารคุณได้เบี้ยค่าประชุมเบี้ยค่าบริหารนะคะก้อนนี้จะจัดเป็นเงินได้มาตรา 40 วงเล็บ 2 หรือแม้แต่คุณทำหน้าที่ขายสินค้าแล้วได้ค่านายหน้าได้ค่าโบนัสคุณมีบ้านให้เขาเช่าได้ค่าเช่านะคะ เงินค่าเช่าตรงนี้นะคะจะเป็นอยู่ในรูปของสวัสดิการโทษทีค่ะถ้านักศึกษาไปทำงานแล้วทางหน่วยงานบอกว่า ทางบริษัทให้ค่าเช่าบ้านค่าเช่าบ้านตรงนั้นที่บริษัทจ่ายเราก็ต้องรวมอยู่ในมาตรา 40 วงเล็บ 2 นะคะ ในมาตรา 40 วงเล็บ 3 รายได้ประเภทที่ 3 ก็คือค่าแห่งกู๊ดวิลกับค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรคุณผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาก็ตามสักอย่างหนึ่งแล้วมีลักษณะแตกต่างจากที่เป็นอยู่คุณไปจดลิขสิทธิ์ใครจะซื้อใครจะผลิตสินค้าคุณก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้คุณรายได้ก้อนนั้นจัดเป็นรายได้มาตามมาตรา 40 วงเล็บ 3 หรือคุณจะแต่งหนังสือแล้วคุณได้ลิขสิทธิ์แห่งหนังสือนั้นคุณมีสิทธิบัตรแห่งหนังสือนั้นนะคะรายได้ดังกล่าวก็จะจัดเป็นรายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 3 ส่วนรายได้ประเภทที่ 4 ตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 ก็คือรายได้อันเกิดจากดอกเบี้ยคุณฝากเงินคุณลงทุนไว้ที่ไหนก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเงินฝากเงินออมอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณได้ดอกเบี้ยมานะคะรายได้ก้อนนั้นจัดเป็นรายได้ที่มีหน้าที่ต้องยื่นภาษีตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 หรือแม้แต่คุณลงทุนในตลาดหุ้นแล้วคุณได้เงินปันผล งั้นก็จัดเป็นรายได้เหมือนกันหรือเงินส่วนแบ่งกำไรคุณไปลงทุนกับเพื่อนเปิดร้านเล็กๆไม่จดทะเบียนแต่เป็นผู้มีเงินได้เนื่องจากว่าคุณได้รับกำไรจากการเปิดร้านเล็กๆคุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะตามมาตรา 40 วงเล็บ 3 ส่วนเงินได้ประเภทที่ 5 ก็คือเงินได้จากการให้เช่าทรัพย์สินคุณมีที่ดินคุณมีบ้านคุณมีอสังหาริมทรัพย์ให้คนอื่นเช่าค่าเช่าจากพวกอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นจัดเป็นรายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 ในมาตรา 40 วงเล็บ 6 นะคะรายได้อันเกิดจากวิชาชีพคุณมีใบประกอบโรคศิลป์เป็นแพทย์เป็นทันตแพทย์ คุณรักษาโรคแล้วได้ค่าประกอบโรคศิลป์ตรงนั้นก็จัดเป็นรายได้เงินได้มาตรา 40 วงเล็บ 6 หรือแม้แต่นะคะพวกวิศวกรรมวิศวกรสถาปนิกหรือบัญชีพวกนี้จะมีค่าวิชาชีพทั้งหมดค่าวิชาชีพจัดเป็นเงินได้ตามประมวลรัษฎากรมาตรา 40 วงเล็บ 6 นะคะ ส่วน รายได้ประเภทที่ 7 ก็คือรายได้จากการรับเหมาคุณไปรับเหมาก่อสร้างรับเหมาทำความสะอาดรับเหมานู่นนี่นั่นรายได้จากการรับเหมาจัดเป็นเงินได้อีกประเภทนะคะเป็นรายได้ประเภทที่ 7 ตามประมวลรัษฎากรมาตราที่ 40 นะคะแล้วก็รายได้ประเภทสุดท้ายคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปลงทุนในธุรกิจการพาณิชย์โดยที่คุณไม่ได้จดแจ้งเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะคุณลงทุนค้าขายทั้งด้านสินค้าการเกษตรอุตสาหกรรมขนส่งแต่ทำธุรกิจในลักษณะของ ประกอบธุรกิจส่วนตัวไม่ได้จดแจ้งเป็นบริษัทนะคะ นั่นรายได้ที่เกิดจากการทำธุรกิจทั้งด้านการพาณิชย์ขนส่งทั้งหมดการเกษตรจัดเป็นผู้มีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 หรือเงินได้อื่นๆที่ไม่สามารถจำแนกได้ ตั้งแต่มาตรา 40 วงเล็บ 1 ยันมาตรา 40 วงเล็บ 7 นะคะไม่ได้ระบุเอาไว้ในมาตรา 40 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 ก็ให้จัดอยู่ในวงเล็บ 8 ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ในคำว่าเงินได้หรือรายได้เนี่ยนะคะในกฎหมายประมวลรัษฎากรระบุไว้ชัดเจนว่าคำว่ารายได้ประกอบด้วยอะไรบ้างซึ่งรายได้ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ใช้เป็นพื้นฐานในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ไม่ได้หมายความว่าเราทำงานได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 ทำครบ1ปีได้ 100,000 120,000 นะคะ 120,000 จะใช้เป็นฐานในการเก็บภาษีใช่หรือไม่ไม่ใช่นะคะรัฐบาลบอกว่า เวลาที่ครูขอข้ามสไลด์นะคะเวลาที่คุณทำงานออกมา คุณก็ต้องดูแลตัวเองคุณก็ต้องเก็บออมเพราะฉะนั้นก่อนที่จะต้องเป็นฐานก่อนที่จะคำนวณอัตราภาษีรัฐบาลอนุญาตให้เราหักลดหย่อนค่าต่างๆก่อนโดยในการหักลดหย่อนค่าต่างๆเนี่ยนะคะจะประกอบด้วยหมวดในการลดหย่อน3ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือการลดหย่อนตัวเราเองก็คือผู้เสียภาษีแล้วก็ลดหย่อนครอบครัวของเรา อันที่2ก็คือลดหย่อนกิจกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวกับการออม อันที่3คือการลดหย่อนอื่นๆ การลดหย่อนอื่นๆตรงนี้นะคะก็เหมือนกับว่ารัฐบาลอยากให้ปัจเจกบุคคลมีพฤติกรรมแบบไหน ถ้าคุณทำตามที่รัฐบาลบอกแล้วก็จะได้การรับการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เรามาดูประเด็นแรกนะคะ การลดหย่อนต่างๆ ในกรณีของการลดหย่อนผู้เสียภาษีแล้วก็ครอบครัว ไอเทมแรกก็คือลดหย่อนตัวเองได้ 60,000 บาท ลดหย่อนคู่สมรสถ้าแต่งงานลดหย่อนได้อีก 30,000 บาท ถ้าไม่แต่งงานก็ลดหย่อนไม่ได้นะคะ แล้วต้องเป็นการแต่งงานที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถ้าคุณมีบุตรลดหย่อนบุตรได้3คนไม่เกิน3คนนะคะ ถ้าบุตรไม่ได้ศึกษาจะลดหย่อนได้แค่ 15,000 บาท แต่ถ้าลูกคุณศึกษาอยู่ภายในประเทศจะลดหย่อนได้ 17,000 บาท ส่งลูกไปเรียนต่างประเทศลดหย่อนได้กี่บาท ลดหย่อนได้แค่ 15,000 บาทนะคะ หรือถ้าคุณมีพ่อแม่เป็นผู้สูงอายุ คุณดูแลพ่อแม่ ลดหย่อนบิดามารดารวมแล้วได้ 30,000 บาท ถ้าคุณดูแลคนพิการ คุณสามารถลดหย่อนคนพิการได้อีก 30,000 บาทนะคะ นี่คือในส่วนของการลดหย่อนผู้เสียภาษีแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียภาษี ในการลดหย่อนส่วนที่2ก็คือลดหย่อนที่เกี่ยวข้องกับการออม การออมที่รัฐบาลสามารถนะคะให้ผู้เสียภาษีนำมาลดหย่อน ในก่อนที่จะคำนวณภาษีก็คือการออมที่เป็นการออมระยะยาว รัฐบาลพยายามกระตุ้นให้ปัจเจกบุคคลทำการออมในระยะยาวเพื่อหวังว่าวันที่คุณเกษียณอายุวันที่คุณเข้าสู่ชราภาพ เงินออมระยะยาวก้อนนี้แหละ คุณสามารถเอามาเลี้ยงดูตัวเองได้โดยไม่ต้องเป็นภาระกับรัฐบาล นะคะ เพราะฉะนั้นไอเทมนี้ มันก็คือ เครื่องมือทางภาษีที่เป็นตัวสัญญาณพฤติกรรมของปัจเจกบุคคลในระบบเศรษฐกิจ เช่น ถ้าคุณทำประกันชีวิตฝากเงินออมระยะยาว ระยะของกรมธรรม์ต้องอย่างน้อย 10 ปีนะคะ ถึงจะลดหย่อนภาษีได้ ลดหย่อนได้เท่าไหร่ ลดหย่อนได้ไม่เกิน 100,000 บาท หรือถ้าคุณมีเงินเหลือไปซื้อประกันสุขภาพให้พ่อแม่หรือให้คู่สมรส คุณสามารถลดหย่อนภาษีได้ตามจริงแต่ไม่เกิน 150,000 บาท นะคะ หรือถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณ บริษัทเอกชนนะคะ สมัครเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินก้อนนั้นก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ หรือคุณเข้ากองทุนประกันสังคม เข้ากบข.กบข.นี้จะเป็นกองทุน Social Security ของข้าราชการ แต่ว่าถ้าเป็นกองทุนประกันสังคมจะเป็น Social Security ของพนักงานเอกชน หรือคุณซื้อเงินออมระยะยาว LTF RMF Long Term Fund Retirement Fund Retirement Mutual Fund นะคะ ตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าถ้ามนุษย์โทษค่ะ ถ้าปัจเจกบุคคลทำการออมระยะยาว ไอเทมเหล่านี้จะได้รับการลดหย่อนภาษี คราวนี้ในส่วนของเงินออมระยะยาวที่เป็นค่าใช้จ่ายเบี้ยสำรองเลี้ยงชีพ กบข.หรือประกันสังคมตรงนี้ค่ะ เราจะลดหย่อนได้รวมแล้วไม่เกินจ่ายลดหย่อนได้ตามจริงนะคะแต่ต้องไม่เกิน 500,000 บาท ไอเทมตัวสุดท้ายที่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ก็คือค่าดอกเบี้ยเช่ากับ คุณไปซื้อบ้านคุณไปซื้ออสังหาริมคุณไปซื้อบ้านแล้วคุณผ่อนบ้านดอกเบี้ยที่ใช้ในการผ่อนบ้านสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้นะคะแต่ปีหนึ่งลดหย่อนได้ตามจริงแล้วไม่เกิน 100,000 บาท แล้วถ้าคุณยังมีเงินเหลือเอาไปบริจาค เงินบริจาคตัวนี้ก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้แต่ได้ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายลดหย่อนต่างๆแล้วนะคะนี่คือรายการ3 รายการหลักที่นำมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อนที่จะใช้เป็นฐานในการคำนวณอัตราภาษี คำถามที่ตามมาคือแล้วอัตราภาษีบ้านเรานะคะที่เป็นอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าย้อนกลับไปดูจากเว็บไซต์ของสรรพากรนะคะในเว็บไซต์สรรพากรบอกว่าในปีการเสียภาษีปี 2558 อัตราภาษีที่ได้ก็จะเป็นตามตารางนะคะนักศึกษามีข้อมูลนี้อยู่ในมือแล้วนะคะช่วงนี้คอลัมน์แรกจะเป็นตัวโชว์ถึงฐานภาษีเงินได้สุทธิคืออะไรเงินได้สุทธิก็คือเงินได้หักด้วยค่าลดหย่อนทั้ง3 item แล้วเหลือเท่าไหร่ แล้วค่อยเอามาคำนวณอัตราภาษีเช่นเราคำนวณแล้วใช่ไหมคะว่าเรามีรายได้เดือนละ 10,000 บาททั้งปีทำงานไปได้ 120,000 บาทถูกไหมคะหักค่าลดหย่อนนู่นนี่นั่นสมมุติเหลือ 60,000 บาทเราเสียภาษีเท่าไหร่ 60,000 บาทจะตกอยู่ในขั้นแรก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษีที่เสีย 0% ก็คือได้รับการยกเว้นได้รับการยกเว้นแสดงว่าไม่ต้องยื่นแบบภาษีใช่ไหมไม่ใช่นะคะนักศึกษาต้องยื่นแบบภาษีนะคะแล้วเสียภาษี0 บาทการเสียภาษี0 บาทกับการไม่เสียภาษีไม่เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างต่อถ้าสมมุติเรามีเงินได้ เยอะมากหักนู่นนี่นั่นแล้วเงินได้สุทธิเหลือ 500,000 บาท เงินได้สุทธิเหลือ 500,000 บาท เสียภาษีเท่าไหร่บ้าง 150,000 แรกไม่ต้องเสียเสีย 0% 150,000 ที่2เสีย 5% 300,000 แล้วนะเหลืออีก 200,000 ใช่ไหมคะ 200,000 ก้อนนี้เอ๊ะเมื่อกี้ 500,000 หรือ 300,000 ถ้า 500,000 เนาะอีก 200,000 จ่ายอีก 10% เพราะฉะนั้น 500,000 500,000 ก้อนแรกเสีย0 บาท ก้อนนี้ก็ 150,000 คูณ 0.5 ก็ 7,500 ใช่ไหมคะ 150,000 7,500 แล้วก็อีก 200,000 ตัวนี้ก็อีก 2,000 ก็เป็น 9 อีก 20,000 อีก 20,000 นะคะ อีก 20,000 ก็จะเป็น 7,500 0 บวก 7,500 บวก 20,000 ก็จะเป็น 27,500 บาทถ้วน นี่คืออัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คราวนี้สิ่งที่เราชวนสังเกตก็คือว่าในอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมื่อฐานภาษีสูงขึ้น อัตราภาษีที่เรียกเก็บก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ จาก 5% เป็น 10 เป็น 15 25 อัตราภาษีแบบนี้เราเรียกว่าเป็นอัตราภาษีก้าวหน้านะคะ หรือว่า progressive tax rate คราวนี้ในการยื่นแบบภาษีแต่ละครั้งนะคะ ภาษีที่เราจะเสียเราจะเสียโดยใช้แบบอะไร ในการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามี 2 แบบฟอร์มด้วยกัน ก็คือเราเรียกว่าแบบพงด พงดก็คือภาษีเงินได้พงด90 กับพงด91 ถ้าคุณมีเงินได้เฉพาะมาตรา 40 วงเล็บ 1 รายได้จากการขายแรงงานเท่านั้น แบบฟอร์มที่ใช้ในการยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะเป็นแบบฟอร์มพงด91 นะคะ แต่ถ้าคุณมีรายได้อย่างอื่นด้วยตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 ด้วย วงเล็บ 2 ด้วย 3 ด้วย 7 ด้วย 8 ด้วย ภาษีที่คุณจะต้องเสีย คุณจะต้องใช้แบบฟอร์มพงด90 นะคะ หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบ้านเราก็คือกรมสรรพากรกระทรวงการคลัง